โอเค 1 2 3 4 6 7 8 9 10 80 90 100 1000 1,000,888 สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเอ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 อ วันนี้นะคะยูริก็จะมาทำภารกิจประจำวันนะคะ ซึ่งยูริสงสัยมากๆเลยนะว่าคนเราเนี่ยจะสามารถทำภารกิจประจำวันได้กี่นาทีถ้าเวลาที่เรารีบๆนะคะ ซึ่งยูริเนี่ยก็ห่างหายจากเกม LINE Rangers ไปประมาณ 1 เดือนเลยนะเพื่อนๆยูริคิดถึงเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราก็เพิ่งสอบกลางภาคเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคนสอบเสร็จกันหรือยังเอ่ยมาทีนี้เราจะมาเคลียร์โบนัสนะคะซึ่งโบนัสที่เราได้นะคะจะมีเพชรม่วง นั่นก็คือเหรียญ R ของ LINE Rangers นะคะ แล้วก็มี Parfait Sally 1 ชิ้น แล้วนี่ก็จะเป็น stage หลักนะคะเพื่อนๆยูริก็กดเข้ามาดูแล้วก็กดออกไปชูเวฟ ซึ่งในการเคลียร์ภารกิจโบนัสประจำวันของเราจะมีเคลียร์ stage หลักเราจะได้ขนนกมา 120 เคลียร์ stage special 1 ครั้ง แล้วก็มีอะไรอีกนะมีเคลียร์ stage จุติ 1 ครั้ง เล่นโหมด PVP ผสม LINE Ranger ผสม Ranger เฉยๆ อันนี้เป็นชื่อเกม <laughs> แล้วก็มีผสมอุปกรณ์นะคะ แล้วก็แปรรูปคริสตัล โอ้โห ตื่นเต้นหลาย มา แล้วทีนี้เราก็จะกดจับเวลากันเลยชูเวฟแล้วก็จะไปเล่น stage หลักกันเลยนะคะ ซึ่งด่านใน stage หลักที่ยูริเลือกใช้จะเป็นด่านที่ 36 นะคะ เป็นด่านบอสเริ่มต้นนะคะ แล้วยูริก็จะใช้ทีมนี้มีเจ้าตัวเป็ดน้อยนะคะ เขาจะได้ไวๆนะ ทีนี้ยูริก็กดมาปุ๊บใช่ไหม ชูเวฟนี่เลยเป็นด่านที่ยูริรู้สึกว่าชื่นชอบมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้ขนนกเล่นเพียงแค่1ขนเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็จะได้มาเคลียร์โบนัสนะคะ ถ้าเวลาที่เรามี P 500นะคะ P 100อะไรงี้นะ แล้วเราก็จะกดออกมา แล้วก็ไปต่อกันที่ stage พิเศษนะคะยูริจะเลือกเล่นเป็นด่านที่ 6 นะคะ ด่านธารน้ำแข็ง แล้วยูริก็จะเอาเป็นธาตุไม้นะคะยูริก็งงอยู่ว่าเฮ้ยเอาธาตุไหนดี สรุปก็คือคิดไปคิดมาเอาธาตุไม้ดีกว่า เพราะว่าธาตุไฟเนี่ยจะชนะธาตุไม้ ธาตุไม้จะชนะธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุน้ำเนี่ยจะชนะธาตุไฟนะคะ แล้วเขาก็วนกันแบบนี้แบบนี้นะคะ ไอ้เต้า นี่เลยนะคะ แล้วก็จะสู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็กดกดคูณ2ไปเลยเพื่อความว่องไวนะคะ <laughs> เพื่อความรวดเร็วนะคะ และทีนี้เราก็สามารถใช้ไอเทมกันได้นะคะ เพื่อนๆ ไอเทมเนี่ยเขาก็จะมีพายุเฮอริเคนนะ มีน้ำแข็งแล้วก็มีลูกไฟนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเคลียร์ภารกิจหรือว่าเคลียร์สิ่งที่เป็น stage พิเศษของเราได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าทีมเพื่อนๆคนไหนที่โอ้โหเลิศอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วโหดอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ก็ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไอเทมพิเศษที่สามารถช่วยเราได้นะคะ มาทีนี้เราก็ชนะมาได้เรียบร้อยรวดเร็วทันใจสุดๆมา แล้วเราก็จะได้มาเคลียร์โบนัสกัน เราจะได้ไพลินมานะคะ โอ้โหเลิศมากเลยนะ ยูริก็แนะนำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีเจ้าตัวลีโอนาร์ด P 100 P 500 P 1000 นะคะ เลิศ <laughs> ก็คือ P 100 ใช่ไหมจะเป็น 1 ตัว แล้วก็ถ้ามี 5 ตัวก็จะเป็น 500 ถ้ามี 10 ตัวก็จะเป็นแบบทีม A กับทีม B รวมกันจะมี 1,000 นะคะ โอเค แล้วเราก็จะมาต่อกันที่ stage จุตินะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเมื่อเราไม่มีความสามารถที่แนะนำยูริก็ยังบ่ทันแนะนำให้เราเล่นนะ แล้วก็เราจะมาดูตัวน้องนางเงือกกันนะคะว่าเฮ้ยนี่ไงเรามีความสามารถที่มันสามารถต้านลำนำเย้ายวนได้ แล้วก็กดเล่นได้เลยนะคะจะทำให้ Ranger ของเราเนี่ยชนะศัตรูได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเคเลิศมาอะชูเวฟจัดไป1ดอก2ดอกว่าจังได้อะดอกที่3ฮึบเขาก็มาปล่อยลำนำเย้ายวนใส่เรานะคะ ตัวดัมปี้ของยูริต้านไม่ได้ก็จะกลับไปตีเพื่อนนะคะ อะไรอย่างนี้นะ แล้วนี่เลยนะคะ ถ้าเรามีเราก็สามารถได้โบนัสขึ้นมานะคะ ต่อไปยูริเนี่ยจะไปเคลียร์อะไรกันเอ่ยเคลียร์อะไรกันเอ่ยเคลียร์อะไรกันเอ่ย <laughs> ให้เพื่อนๆรอลุ้นกันนะคะ เราเล่นตัวที่มันได้ stage ลาง stage จุติ แล้วก็ stage พิเศษมาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปเล่น PVP กันนะคะ โอ้โห อยู่ทองแดงไปเลยเลิศนะตัวแม่ <laughs> แบบของแท้อีหลีบ่ได้เล่นอีหลีเด้ออ้ายเด้อ ซึ่งยูริรู้สึกว่ามันดีตรงที่แบบว่า เวลาที่มันกลับมาเล่นใหม่ มันก็มีความสนุกสนานที่มันตื่นเต้นรอเรานะคะนี่เลย เขาก็จะปล่อยเจ้าบราวแล้วก็เจ้าโคนิสัยใหม่ออกมานะคะ ซึ่งในด่านนี้ยูริจะไม่ใช้ item นะคะ เพราะว่าเราสู้ได้อยู่เด้อ แล้วเราก็ชนะมาได้นะคะ นี่เลยแล้วก็จะได้เหรียญถ้วยรางวัลมา แล้วเราก็จะไปทำอะไรกันต่ออีก เราจะไปอัพตัว Ranger นะคะ ซึ่งเราก็สามารถกดไอตัวมุมๆเมื่อกี้ที่ยูริกดได้นะคะ มันจะรวดเร็วกว่านะ แต่ว่ายูริชอบกดแบบนี้นะคะ มันสนุกดีนะคะเวลาที่มันได้เห็นทีมหน้าหลักของตัวเองมันรู้สึก interest ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะอัพเจ้าตัวมงมงนะคะ ถ้าเราอัพ Ranger เดียวกันครบจน max เนี่ยบวก 120 นะ แล้วเราก็จะได้ตัวที่เป็นมงกุฎหัวหน้ามานะคะ นี่เลยอาชูเวฟนี่เขาก็จะเป็นหัวหน้ามา แล้วเราก็สามารถกดอัปเกรดให้มันขึ้นไประดับสูงสุดได้นะคะ แล้วต่อไปยูรินะคะก็จะไปอัพเกียร์นะคะ เกียร์คืออะไร เกียร์คืออุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการช่วยตัวละคร LINE Rangers ของเราให้โหดมากยิ่งขึ้นนะคะยูริจะเอาเป็นทวนของอสรพิษเตียวหุยนะคะ เพราะว่าเขาบวก4ไปแล้ว โอเค แล้วก็ max มาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเกียร์ปัจจุบันที่ยูริมีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าได้เกียร์มาใหม่ๆ แล้วเราก็ใช้ความอดทนความพยายามของเราในการเล่นมันจะเป็นการเล่นที่สนุกมากๆเลยนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายยูริจะมาแปรรูปคริสตัลกันนะคะ เอาเศษเสี้ยวหินทับทิมละกัน20 กดไปอะจึกอะจึกโอเคเรียบร้อย มาแล้วทีนี้ภารกิจของเราก็ success สำเร็จรวบรวบเรียบ <laughs> สุดยอดไปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ รวบเรียบอย่างเล่า <laughs> แล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ ที่แบบอยากเล่นต่อแล้วก็สามารถเล่นได้นะคะ ซึ่งภารกิจที่ยูริใช้ทำก็เป็นเวลาประมาณ 5 นาที 20 30 ไปเลย5 นาที 30 วินาทีนะคะ เลิศเลิศนะ ทีนี้ก็แบบว่าถ้าสมมุติว่าแบบเฮ้ยเวลาที่เราจะเล่นเกม แต่ว่าเราก็กลัวแบบเราไปอ่านหนังสือสอบแล้วเราไม่ทันอย่างเงี้ย ซึ่งเกมเนี้ยใช้เวลาในการเคลียร์ภารกิจประจำวันน้อยมากเพื่อนๆยูริก็สนับสนุนนะคะว่าแบบเราเล่นได้แล้วเราก็ได้โอกาสที่มันสามารถผ่อนคลายให้กับตัวเรานะคะ ไม่ได้เครียดมากหรือว่าไม่ได้กดดันอะไรมากนะคะ เล่นประมาณ 5 นาทีประมาณนี้แหละ แล้วเราก็สามารถไปอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบวันถัดไปวันพรุ่งนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมี Ranger กับอุปกรณ์มาใหม่เลยนะคะ ซึ่ง ruby ของยูริก็บอกพอนะ ตั๋วกาชาก็บอกพอ เก็บไว้รอเจ้า collabo ก็ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่รับชมนะคะ แล้วก็ยูริเนี่ยได้รับการเกมเช็ครหัสเกมนะก็สามารถทักมาได้เลยที่ Facebook นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นติ้งน้องติ้งน้องไว้ให้ตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย